ชิ้นเนี้ยตั้งแต่รู้จักกันครั้งแรก คือเราอยู่ในฐานะนางแบบ เขาก็มี hobby เป็นตากล้องถ่ายภาพ อ่าเขาก็แบบจีบประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน เราก็แบบเล่นตัว เราก็ได้แหวนวงนี้มาเพื่อเป็นคู่กัน ทุกอย่างเราก็จะเป็นแบบคู่กันวงแรก ผ่านไปเรื่อยๆก็คบกัน ก็จะมีของใช้คำว่า complimentary ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเติมความหวาน เราก็จะมีอีแหวนพวกเนี้ย มากองอยู่หลายๆอัน ไปไปมาๆวันหนึ่งเราจับเราจับได้เรื่องอีกคนหนึ่ง เราก็เห็นเลยว่าผู้หญิงคนนั้นอะใส่ไอ้วงที่เราลองอะ ทั้งหมด แต่แป้งเป็นคนพิเศษที่สุดเลยนะ แป้งมีสีนี้ คนอื่นไม่มี ไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมีแม้กระทั่งเสื้อผ้ารองเท้ารองเท้าแตะ ชุด blazer ที่เป็นเหมือนกันหมด even ชุดนอนที่เหมือนกันกับเขาและเรา ของตกแต่งภายในบ้าน พอเรารู้สึกว่าไอ้แหวนที่เราใส่ติดนิ้วตลอดเวลา มันไม่มีค่าแล้วอะเราก็เก็บใส่กล่อง แล้วเราก็ไม่ใส่มันอีกเลย จนวันหนึ่งเขาก็ขอโอกาส เป็นแหวนอีกวงหนึ่งที่เป็นทิฟฟานี่ วันที่มาคุกเข่าให้กับเรา ขอโอกาส เราก็ให้โอกาส แต่ณตอนนั้นเราก็รู้รู้สึกแล้วว่าแบบเราเราจะไปต่อหรือเราจะแบบยังไงดีวะอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่ามันหลวม พอหลวมเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนไซส์เขาก็บอกว่าถ้าไปเปลี่ยนไซส์เนี่ยน้ำของเพชรเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะ มันจะไม่แบบมันจะไม่ได้สวยเหมือนเดิมเราบอกไม่เป็นไรโอเค เราแค่แบบต้องการความ meaning ของมัน ต่อให้น้ำมันไม่สวยแค่ไหน แต่คนที่รักให้อ่ะเราก็แบบไม่ได้แคร์ถึงจุดนั้น แต่ปรากฏว่าอีแหวนที่เราใส่ไม่ได้ไซส์ที่บอกว่าเอาไปเปลี่ยนอยู่ในนิ้วผู้หญิงคนนั้นนิ้วนางเหมือนกัน เจ็บช้ำแล้วอีกเล่าแล้วอีกเล่าจนเราบอกว่าเออเราไม่ไปต่อละ เราพอกันแค่นี้เหอะ เหมือนแป้งกำกุหลาบไว้ละกันกำกำกำกุหลาบกำหนามมันไว้อะมันจะจบตรงที่แค่แป้งปล่อยมันเฉยๆแค่นั้นเองแค่แค่รอเวลารักษาแผลจากหนามแค่นั้นเอง จบแบบนี้หรอ ยังจบแบบนี้ไม่ดีที่สุดหรอก จบแบบนี้ก็คือต้องจบที่ตัวเองอะมันไม่มีจบทางไหนที่ดีที่สุด เพราะแม้กระทั่งบอกว่าเราปล่อยมือกันเถอะ เพราะอยู่กันไปแม่งมีแต่ความทุกข์ เพราะด่ากันตลอดเวลา ใส่แต่แบบคำที่แม่งทำร้ายจิตใจกันตลอด แต่ผลสุดท้ายแล้วพอบอกว่าปล่อยมือกันเถอะ แม่งบอกไม่ปล่อย มัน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 จบตรงไหนไม่ได้ นอกจากจบที่ตัวเราเองอะที่เราเราไม่ต้องให้เขาเข้ามาอีกแล้วอะ